จะดำเนินการตามกฎหมายกับผู้ค้าฉลากรายย่อย คือคนรับฉลากมาขาย ครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์วันนี้ออกมาพูดมาคุยในวันเสาร์ที่วันที่ไหนครับวันที่3กรกฎาคม2564ออกมาในฐานะที่ว่าเป็นประชาชนคนไทย 100% วันนี้ได้ถูกท้าทายฮะจากผู้ว่าคนหนึ่งบอกว่าแม่งไอ้บุญถาวรนี่กระจอก นะฮะบอกว่าไม่กล้าหรอกไม่กล้าทำนะฮะมันจะมาแจ้งจับกูได้ยังไงกูเป็นผู้ว่า จัดไป แค่ผู้ว่าใช้คำพูดกับผมว่ากระจอกนะฮะคุณจำไว้เลยนะฮะ ผู้ว่ารายการคนดังกล่าวนั้นจะถูกไล่ออก 2มึงมีคดีอยู่แล้วมึงเสียกวนตีนอีกประเด็นแรกนะครับ พี่น้องครับวันนี้เราจะดำเนินการตามกฎหมายกับผู้ค้าฉลากรายย่อย คือคนรับฉลากมาขาย ก็คือคนที่ไปรับมาจากยี่ปัว จริงๆเนี่ยนะการขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยลอตเตอรี่เนี่ยมีส่วนหนึ่งคือยี่ปัวกับผู้ค้ารายย่อย คือซื้อตรงกับกองฉลาก ผมประกาศรับสมัครทีมงานนะครับเราจะล่ารางวัลพี่น้องครับ คนตกงานไปทำงานก่อสร้างอยู่กรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็ถูกลุงตู่ประกาศนะครับให้หยุดงานไม่มีงานก่อสร้างแต่วันนี้ผมก่อสร้างนะที่บ้านผม นะฮะคนงาน 3-4 คนเขาก็ทำของเขาทำทุกวัน นะฮะโควิดจะไปกวนมากพี่น้องครับเราออกกำลังกายทุกวันดูแล้วกล้ามครับเนี่ยดูครับ แล้วก็ออกกำลังกายทุกวันกินอาหารให้มันถูกลักษณะ แล้วก็อย่าไปสุ่มเสี่ยงอยู่ในกลุ่มชุมชนไม่ติดหรอกครับ วันนี้ผมก่อสร้างที่บ้านผม แต่ก็มีมือดีมีคนปากดีนะฮะบอกว่ากูเป็นผู้ว่ามึงแค่ทนายความมึงใหญ่มาจากไหนกูจัดให้ไอ้ผู้ว่า กูถามมึงว่ามึงเป็นผู้ว่าได้เนี่ยมึงเคยโกงกินชาติบ้านเมืองไหม มึงเอาคดีมึงให้รอดก่อน ที่มึงโทรมาหา บอกน้องกูมาเนี่ยเอาให้รอดก่อน ลอตเตอรี่นี่ผ่านผู้ว่าเนี่ยเยอะนะครับ ไม่เป็นไรครับพี่น้องเราจะหักหน้าผู้ว่าโดยเฉพาะจังหวัดที่ผมอยู่ คือผมจะประกาศรับสมัครทีมงานนะฮะล่ารางวัลแจ้งจับคนค้าฉลากเกินราคา พี่น้องครับเราจับปุ๊บเราได้ เงินรางวัลนำจับนะครับ นะฮะ เราชี้รางวัลนำจับผมจะรับสมัครพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ ผมจะเป็นแกนนำเองนะทุกจังหวัด นะจังหวัดกรุงเทพมหานครนครพนมอุดรหนองคายปัตตานียะลานะเชียงรายเชียงใหม่นครสวรรค์ นะฮะตราดระยองระนองนะครับพัทยากรุงชลบุรี สมัครเข้ามา ผมมีเครือข่ายอยู่แล้วคือเราจะวางแผนในการจับนะฮะ เราจะถ่ายคลิปประจานโดยการไปล่อซื้อระหว่างล่อซื้อเราจะโทรบอกให้ตำรวจมาจับนะครับถ้าตำรวจไม่มาเราก็ซื้อสำเร็จก็เอาคลิปวิดีโอไปแจ้งจับผู้ค้าสลากรายย่อย หลังจากนั้นเราก็กล่าวโทษดำเนินคดีกับ 1. ผู้กำกับการ 2. ผู้การ 3. ผู้ว่า ในข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ไม่ยอมดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดซึ่งหน้า นะฮะคือปล่อยให้มีการขายลอตเตอรี่เกินราคา ทุกปั๊มปตท.เราแจ้งจับหมดเราถ่ายวิดีโอเราถ่ายไลฟ์สดนะฮะบันทึกภาพเสียงทุกอย่างให้หมดเลยพี่น้องครับผมจะเอาทีมงาน 20,000 คนทำให้ดูนะครับ ทีมงานอยู่เมืองเลยนะครับถ้าคุณใจเกินร้อยทำครับ ทำเลยแต่วันที่5ผมจะทำให้ดูเลยครับ ทำที่จังหวัดผมก่อน ผมจะบอกเลยว่าถ้ามีคนขายลอตเตอรี่เกินราคานะผมจับให้หมด ถ้าตำรวจไม่จับผมด่าไลฟ์สดด่าแล้วยังบอกว่ามึงจะมาจับไหมตอนนี้มันยังขายอยู่ นะครับกูกำลังไลฟ์สดเนี่ยถ่ายทอดสดอยู่เนี่ย มึงมาจับเลย ถ้ามึงตำรวจนะถ้ามึงลาออกไปไอ้ผู้กำกับมึงเอาหน้าซุกขี้เลยเราบอกมาอย่างนี้เลยครับพี่น้องครับเราจะโทรแบบนี้เลย เราจะจับทุกอำเภอนะแล้วก็ทุกจังหวัด พี่น้องประชาชนที่ตกงานนะครับสมัครงานมาหาผมมีเบอร์แล้วนะครับ 061-596-4545 ผมจะพา เดินดำเนินการจับ แล้วเอาเงินรางวัลจับได้เคสหนึ่งเราได้1,000 บาทนะครับขั้นต่ำจับ2เคสได้ 2,000 บาทหาเงินมา 2-3,000 บาทนี่พี่น้องครับ เราจะทำลายนะฮะโจรนะฮะคนที่ขายไม่เกินราคาคือกองโจรทั้งประเทศ วันนี้เราจะจับโจร เราจะดูว่าตำรวจจะปกป้องคนดีหรือปกป้องโจร วันนี้ถ้าตำรวจสภ.อุทุมพรพิสัยสภ.เมืองนะครับเราโทรให้ไปแจ้งจับไปจับคนขายลอตเตอรี่เกินราคามันไม่จับคือมันปกป้องโจร เราเป็นคนดีชี้ช่องให้จับโจรแต่มันไม่จับโจรหมายความว่าคนกระทำความผิดนะครับ คุณถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดคือคุณคือโจร แต่เราเนี่ยเป็นคนถูก ไปชี้ช่องให้นำจับนะฮะเฮ้ยเขาขายลอตเตอรี่เกินราคา รัฐบาลนะฮะห้ามขายเกิน80 บาท ตามพระราชบัญญัติสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล2517เนี่ยห้ามขายคู่ละ80 บาทห้ามเกินเนี่ยฮะ เขาเอาให้ยีปัวนะส่งมาเนี่ย7 บาท 40 ตังค์ คนพวกนี้ได้กำไรครับ9 บาท 60 ตังค์ เห็นไหมฮะใบหนึ่งเนี่ยเขาได้9 บาท 60 ตังค์ วันนี้เราจะจับโจรนะพี่น้องครับใครตกงานนะ อย่ากลัวครับผมนี่คนจริง นักเลงจริงพูดจริงทำจริงนักกฎหมายจริงไม่ได้กลัวใครด้วย ผมออกบัตรให้ด้วยว่าคุณเป็นเครือข่ายของผม นะผมตั้งเครือข่าย นะขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวลองคิดอยู่ว่าชื่ออะไรพี่น้องส่งเข้ามาสิ เราจะกำราบ โจร นะฮะวันนี้จะเป็นกรณีพิสูจน์ว่า ผู้ว่าราชการเนี่ย สมควรโดนไล่ออกทั้งหมด70 จังหวัด มันได้แค่ 76 จังหวัดเพราะว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยมันมาจากการเลือกตั้ง นะครับ คือเราจะไล่ผู้ว่าราชการ70 จังหวัดออก โดยเอารองผู้ว่าขึ้นมาแทน ในฐานะไม่รับใช้โจร เย็ดแม่ถ้าหากผู้ว่าราชการ70 จังหวัดเนี่ยยังรับใช้โจรอยู่นะครับยังไปสู่ฮกนะ ดมตูดนะเลียตูดเลียแตดนะครับแม่งเลียแตดเลยผู้ว่านะผู้ว่าแม่งเลียแตดไอ้คนขายลอตเตอรี่เนี่ยนะครับเราก็ไล่มันออก นะไล่ผู้ว่าออกไม่พอนะครับเราเล่นผู้การเลย ตำรวจคนไหนเป็นรองผู้การนะครับอยากขึ้นผู้การนะส่งข้อมูลมาหาผม ส่งคลิป เราไล่ผู้การออกเพราะอะไรครับผู้การไม่จับไง มึงเป็นผู้บังคับการมึงไม่จับเพราะว่าคนเป็นซึ่งหน้าไม่จับ แล้วก็ผู้กำกับสภ.ต่างๆเนี่ยมึงไม่จับใช่ไหมรองผู้กำกับมึงถ่ายคลิปมาให้ผมมาให้กูเลยเดี๋ยวกูลงแม่งไลฟ์สดเลย ลงคลิปวิดีโอเลย พี่น้องครับนี่คือผมจะทำปรากฏการณ์ให้เกิดขึ้นจริง และวันที่5นะครับผมจะซื้อสั่งซื้อเชื่อเลยครับอย่างเลยปราบ ลอตเตอรี่ นะปราบโกงลอตเตอรี่ผมจะสั่งสกรีนเสื้อเลยครับ เอาสัก100 ตัวก่อนนะครับพี่น้องครับใครอยากเป็นมือปราบลอตเตอรี่นะครับส่งรายชื่อเข้ามาผมแจกเสื้อฟรีนะครับ เสื้อสีขาวตัวหนังสือนะครับจะเป็นสีดำ จะสกรีนปราบมือปราบลอตเตอรี่นะฮะหน้าหลังเลยทำสกรีนอย่างนี้เลย เราไล่จับเลย แล้วก็จะสอนวิธีนะฮะผมจะไลฟ์สดบอกวิธีว่าการจะเอาสร้างพยานหลักฐานทำยังไง แล้วก็ระหว่างนั้นเราต้องมีทีมคนหนึ่งถ่ายทอดสดนะคนหนึ่งไปทำทีซื้อนะอีกคนหนึ่งโทรแจ้งตำรวจนะเบอร์ตำรวจผมส่งให้หมดนะเราจะดำเนินการเรื่องพวกนี้พี่น้องครับเพราะว่ามีผู้ว่าคนหนึ่งมันบอกว่านายบุญถาวรไม่ใช่ของจริง กูก็บอกว่ามึงเป็นผู้ว่ามึงโดนคดีด้วยนะ กูเชื่อว่ามึงอ่ะโดนคดีแน่นอนเลยผู้ว่าคนนี้ มันโดนแล้วตอนนี้ปปช.จะล่อมันอยู่ตัวเนี้ยเขาร้องมาแล้วชี้มูลแน่นอนนะครับไม่รอดแน่นอนพี่น้องครับ ผมแหละคนหนึ่งจะเล่นให้หนักเลย คือถ้าเป็นผู้ว่าแล้วปากหมาอย่างนี้นะแม่งกินหน้าเตะก้านคอสดคาตีนเลย มึงแดกกับพวกลอตเตอรี่เท่าไหร่กูถามมึงจริงๆไงผู้ว่าฮะกูถามมึงจริงๆมึงแดกเขาเท่าไหร่ เดือนนึงมึงได้เท่าไหร่ นะฮะมึงแดกเท่าไหร่ ถ้ามึงสาบานต่อชาติบ้านเมืองว่าชีวิตมึงไม่เคยแดกนะ ไม่เคยโกงกินไม่เคยคอร์รัปชันนะ กูตายเลย ถ้ามึงโกงกินไม่ได้บาทเดียวมึงตายมึงเอาไหม ไอ้ผู้ว่าแม่งเขตจังหวัดมึงกล้าสาบานไหมกูถามมึงแค่นี้ เอางี้ดีกว่า พี่น้องครับที่วันนี้ออกมาพูดเนี่ยคือมันฝากข้อความมาหาผมผมไม่ได้กลัวมันหรอกไอ้ผู้ว่าหาเหวส้นตีนหมาคนนี้ สำคัญคือวันนี้เราจะมาดำเนินการเรื่องของการขายด้วยเกินราคา พี่น้องครับทำไมผมต้องพูดรุนแรงทำไมต้องพูดสไตล์ผมพูดอย่างนี้ พี่น้องกล้าไหม คุณกล้าเป็นคนดีไหมครับ ใครกล้าเสี่ยงไหม กลัวทำไมพี่น้องครับ มันแค่รับใช้โจรเนี่ย ก็ไปซื้อลอตเตอรี่เกินราคามาจากเขา คือน่าสงสารนะไอ้คนซื้อมาไม่เป็นไรต้องจับมัน มันจะได้ถึงหัวหน้ามัน มันก็ไม่ได้เป็นคนขายเป็นยี่ปัวหรือว่าเป็นคนรายย่อยตรงกับกองสลากไปรับมา88 บาท มันก็มานั่งขายได้ไป12 บาทขาย100แต่ถูกจับอีกนะถูกจับอีกนะเราต้องจับประจานในผู้ว่าจับประจานตำรวจสภ.ทุกสภ.วันนี้ถ้าสภ.แม่งส้นตีนตำรวจส้นตีนหมานะถ้ามึงทำงานทุกคนนะ ถ้ามึงรักษากฎหมายทุกคนนะ ชาติบ้านเมืองแม่อยู่ดีอยู่รอดปลอดภัยนะทำไมไม่ทำวะกูถามพวกมึงหน่อย มึงแดกภาษีพี่น้องประชาชนเนี่ยตำรวจทำไมมึงไม่จับเขากูถามมึงแค่เนี้ย มึงยังเหลือศักดิ์ศรีความเป็นคนอยู่ไหมกูถามแค่นี้ ฮะ ไอ้เพื่อนกูช่างนะตำรวจนะมึงถ้ามึงมาคุยกับกูเรื่องนี้นะมึงไปไกลตีนกูเลย กูถามคุณค่าของความเป็นคนมึงยังมีอยู่ไหม วันนี้ เขาทำผิดซึ่งหน้าเนี่ยมึงไม่จับส้นตีน มึงไปจับนู่น รถจักรยานยนต์ไม่ติดไฟ นะครับไม่ต่อทะเบียน ขับแซงซ้ายแซงขวาห้ามที่แซงขับเร็วควาย แต่คนขายตัวนี้มึงไม่จับ นะคนขายหัวเขียนกูก็รู้ พี่น้องครับนั่นคือเรื่องที่พี่น้องประชาชนต้องออกมาช่วยกัน วันนี้ใครจะเป็นคนดีครับ ผมก็จะรู้ว่าวันที่5ผมจะดีเดย์ให้ดูวันจันทร์เนี่ย ผมจะตั้งทีมงานเลยสกรีนเสื้อ คนไทยทั้งประเทศนะครับผมขอตัวแทนจังหวัดละคนก่อน ถ้าคุณกลัวนะไม่ต้องกลัวเอาบัตรนามบัตรผมไป2เอาเบอร์ผมไป ถ้าตำรวจคนไหนไม่จับตรวจชื่อมันไว้ผมจะฟ้องมันเลย ต่อศาลอาญาทุจริตคุณไปแจ้งความให้มันมาจับเนี่ย นะผมเจอครับไอ้คนหนึ่งล่อซื้อก่อนเลย แล้วคนหนึ่งก็ถ่ายคลิปวิดีโอไว้ คนหนึ่งก็โทรศัพท์หาตำรวจบอกว่าตอนนี้มีคนขายตัวที่เกินราคาอยู่ตลาดนะมะเกลือเมืองศรีเกษคุณมาจับตัวนี้นะคุณทำหน้าที่อะไรครับ โทรหาผู้กำกับเลยครับ ผู้กำกับต้องมาจับสั่งน้องมาจับถ้าไม่มาจับผู้กำกับ นี่คือเราจะทำ คือจริงๆอ่ะเรื่องลอตเตอรี่เกินราคาเนี่ยมันเป็นกรณีที่ น่าละอายที่สุด ผมอยากทำ ฝากถึง ประธานชมรมลอตเตอรี่เมืองเลยนะฮะ ถ้าคุณอยากสังคายนาลอตเตอรี่คุณต้องทำเป็นผม คุณต้องออกมาทำ นะฮะออกมาทำแล้วก็จับทุกคน นะจับทุกคนเลยมันเดือดร้อนเป็นทั่วเลย วันหนึ่งเราตั้งเป้าเลยฮะ วันที่5ถึงวันที่16เนี่ย มันเวลาอยู่ทั้งหมด11วัน เราจับเราได้รางวัลนำจับอยู่แล้ว คือปรับเราได้อย่างน้อยคือ 1,000 บาทต่อเคส10 เคสได้หมื่น100 เคส นะฮะได้แสน เราเอาเป็นกองทุนครับ เราเอาเงินรางวัลไปกองทุนและก็ส่วนหนึ่งแบ่งให้กับผู้กล้า คุณกล้าไหม ประชาชนคนไทยคนไหนกล้าครับผมถามแค่นี้หรือว่ากล้าเพราะผมคนเดียว ผมมีทีมงานผมอยู่ประมาณ 40-50 คนกล้า หรือว่าพวกคุณหัวหดตดหายหมดอ่ะ นะฮะเอาหน้าซุกขี้อยู่กลัวคนไทยอ่ะฮะ มึงกล้าป่ะหรือว่ามึงไม่กล้าไม่กล้ามึงไปไกลตีนกู นะฮะกล้ามึงออกมาทำ คือมึงเก่งแต่ปากในโซเชียลเราเก่งส้นตีน มึงเก่งมึงต้องมาเป็นสมาชิกกูพาจับคนขายด้วยเกินราคา ถ้างั้นมึงไม่ต้องมาดูไลฟ์สดกูนะครับเพราะว่ามึงไม่กล้า มึงกล้าไหมถ้าไม่กล้าว่าไปมึงก็หลบไป ไปอยู่หน้าซุกขี้หน่อย พี่น้องครับนั่นคือเรื่องจริงวันนี้เราจะทำ นะไอ้ฝากถึงไอ้ผู้ว่าที่มันฝากข้อความมาหาผมผมไม่ได้จะปากมันนะแต่ผมแจ้งจับมันต้องคุยกับผมแน่นอนนะฮะผมกล่าวโทษบทหนึ่งกล่าวโทษผู้ว่ากล่าวโทษผู้การ หลักฐานมันชัดนะฮะ มันชัดเจนว่าคุณผมจะบอกก่อนเลยทำหนังสือก่อนว่าตอนนี้มีการระบาดของลอตเตอรี่ คุณต้องดำเนินการระงับจับกุมคุมขังให้หมด ถ้าภายในวันที่5เนี่ย6 7 8เนี่ย คุณกรุงสยามล่าผมใช่ไหมครับคุณเอาเสื้อมาหนึ่งตัว ผมเอาเสื้อให้เลยคุณไปแจ้งจับเลยนะ แล้วก็ถ่ายวิดีโอเลยนะครับ นะถ่ายวิดีโอเลยนะ ถ้าหากคนไหนไม่ไปเก็บนะคุณบอกผมผมจะดำเนินคดีมัน นะครับ เอาตำรวจทุกคนเลย วันนี้เราต้องดำเนินการทุกคนทุกตำบลเอางี้ก่อน เราหาแกนจังหวัดก่อน เราเอาแค่77คนก่อน ยกเว้นจังหวัดศรีสะเกษผมเป็นแกนนะครับ ผมจะล่าศรีสะเกษก่อน นะเดี๋ยวผมจะทำหนังสือไปบอกผู้การบอกผู้ว่า แต่เช้านี้ครับ ส่งเลยเรียกรับเลยว่าวันนี้มีการแพร่ระบาด ของโจรผู้ร้ายในคราบคนดี ขี้ข้าโจร นะฮะพวกนี้ลูกน้องโจร โดยการออกเดินขายเล่ขายลอตเตอรี่เกินราคาทุกหมู่บ้านตำบลอำเภอ เป็นการแพร่ระบาด อย่างหนัก และไม่มีใครหน้าไหนกล้าจับ ท่านในฐานะเป็นเจ้าพนักงาน ซึ่งมีอำนาจโดยตรงในการสั่งการต้องจับ ถ้าไม่จับภายในเที่ยงวัน ผมจะดำเนินการถ่ายวิดีโอและแจ้งจับ และจะกล่าวโทษจับท่านด้วยเขียนอย่างนี้เลยครับ เราให้ทุกจังหวัดเลยเอาแค่ศรีสะเกษก่อน แล้วก็อุบลสุรินทร์สามจังหวัดผมอยู่ใกล้นี้ผมเล่นสามจังหวัดนี้ก่อน แต่ส่วนพี่น้องประชาชนถ้าหากว่าสนใจเข้ามาเป็นทีมงานก็เอามา คือคุณพวกนี้มัน มันเหี้ยนะฮะผมบอกแค่นี้ คือจังหวัดหนึ่งได้โควต้ามาเยอะนะ แต่มันก็หาแดกกับพี่น้องประชาชน แล้วมันเย็นมันแดกไวน์นะไวน์ขวดหนึ่งแม่ง 4-5 พันนะไอ้ผู้ว่าเนี่ยนะถ้าคนแดกไวน์นะกิน 4-5 พันต่อวันต่อขวดนะ มันก็แม่งเอาเงินคอร์รัปชันพวกนี้แหละมากิน มันไม่เคยคิดถึงคนไทยหรอกครับนะฮะดังนั้นเราต้องหักหน้ามัน นะใครเป็นรองผู้ว่านะมึงเตรียมตัวเป็นผู้ว่าเลยนะบอกไว้ก่อนเลยไอ้ผู้ว่าจะโดนไล่ออกประมาณสัก76คนเนี่ย นะฮะจะทำศรีเกษก่อน พี่น้องครับผมทำจริงผมไม่กลัวหรอกครับมึงมายิงกูก็ยิงมึงคืนน่ะกูถามมึงกลัวมึงเมื่อไหร่อ่ะ ใช่ไหมฮะ ประการสำคัญคือว่าเราเนี่ยทำเพื่อชาติ มึงทำเพื่อโจรป่ะ ถ้ามึงผู้ว่านะแม่งรับใช้โจรมึงก็หน้าซุกแตดผู้หญิงเลยสัตว์ อันนี้โทษทีพูดไม่เพราะแตดควายดีกว่าหีควายอ่ะหน้าซุกหีควายเลย นะไอ้ผู้การเอ่ยไอ้ผู้ว่าเอ่ยถ้ามึงไม่กล้าจับไอ้พวกขายเกินราคามึงเอาหน้าไปซุกขี้ควายอ่ะไปดมหีควายเลย แม่งผมเด็กเลี้ยงควายไง มึงอย่าปากหมาไอ้สัตว์ นะกูบอกมึงแค่นี้ มึงใหญ่นักหรือผู้ว่ามึงใหญ่เหรอมึงคิดว่ามึงใหญ่เหรอ ควายนะฮะกูกลัวมึงเมื่อไหร่อ่ะ แล้วมึงอย่ากันแหงนักไอ้เหี้ยมึงแดกภาษีประชาชนนะไอ้ควายสัตว์นะ มึงอย่าเกินไปบอกมึงแค่นี้ มึงเป็นผู้ว่าแล้วมึงกำแหงใช่ไหม ถามมึงแค่นี้ มึงปล่อยปละละเลยให้คนแม่ง ขายรถที่เกินราคาไอ้ควาย มึงมีความเป็นคนอยู่ไหมกูถามมึงแค่นี้ ฮะ กูบอกเลยว่ามึงอย่ากวนตีนกูมากนะกูบอกไว้ก่อนนะ ทำแน่นอนผมไม่กลัวหรอกครับ พี่น้องคนไทยครับผมเป็นคนตรงไปตรงมานะแล้วก็เป็นนักกฎหมายที่พูดไม่เพราะ หลายคนบอกว่าพูดจาไม่เพราะเรื่องของกูไอ้ควายมึงมาดูตามกูทำไมมึงไปแจ้งความจับกูไปแจ้งเลยไอ้สัตว์ กูบังแค่ไอ้สัตว์ นะกูมีสิทธิ์พูด ถ้ามึงไม่จ้างกูไม่ต้องจ้าง นะกูพูดไม่เพราะเนี่ยกูว่าความในศาลกูไม่ได้ไปง้อใครหรอก นะฮะกูพูดเพื่อประโยชน์สาธารณะ ส้นตีนมึงคิดเพื่อคนไทยบ้างไหมกูถามมึงอะ ถามพวกมึงอะมึงกล้าเหมือนกูไหม ในการออกมาไลฟ์สดด่าแม่ผู้ว่าส้นตีนหมามึงทำดิ มันปล่อยปละละเลยผู้การส้นตีนหมาเนี่ย ผู้กำกับควาย มึงจับเขาสิไอ้ห่าส้นตีน เสียกมาส่งข้อความมาหากูแม่ง ถ้าอยู่ใกล้กูจะเตะก้านคอมึงสบคาตีนเลยเอาไม่ได้กลัวมันนะมันดูแม่งจะ60แล้วผมยัง50ยังแข็งแรงอยู่ตีศอกทีเดียวแม่งสลบคาตีนเลยเนี่ย นะผมก็ตรงไปตรงมา คือพี่น้องครับวันนี้มาพูดเนี่ยก็คือสไตล์บุญถาวรนะครับบอกว่าเรากล้าไหม กล้าเป็นคนดีไหมครับ หรือว่าให้คนเขาเหยียบหน้าคุณอย่างนั้นแหละ คุณกล้าที่จะออกมาต่อต้าน ไอ้คอร์รัปชัน กล้าออกมาต่อสู้กับเรื่องพวกนี้ไหม ถ้าไม่กล้านะมึงเอาหน้าไปซุกขี้ควายเลย ไปไกลตีนกู <laughs> บอกแค่นี้กูกล้านะครับผมจะไม่ดูพี่น้องครับก็ฝากถึงแฟนคลับ FC นะฮะคนที่มีจิตใจรักความเป็นธรรม จิตใจรักความยุติธรรม ในการที่จะนำพาประเทศชาติบ้านเมืองให้เดินหน้าไปได้ออกมาช่วยกัน ผมไม่คาดหวังหรอกครับว่าใครจะมาช่วยผมผมมีทีมงานผมอยู่แล้วนะครับ คนที่ เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็แชร์ออกไป ฝากถึงผู้ว่าราชการทุกจังหวัดฝากถึงผู้การทุกจังหวัดและผู้กำกับทุกจังหวัดนะครับคุณช่วยเป็นคนดี ตำรวจนะกูบอกมึงเดียวว่ามึงสมควรเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์หมายความว่ากูจะพิทักษ์ราษฎร ไม่ใช่มึงไปรับใช้โจร นะฮะ ถ้ามึงเป็นตำรวจแล้วมึงเป็นผู้กำกับแล้วมึงรับใช้โจร ไปรับเงินแค่300 500กับผู้ค้ารายย่อยมาจ่ายมึงอ่ะ เขาเรียกว่ามึงคือโจร มึงรับเงินสกปรกพวกนี้มา มึงไปให้ลูกมึงแดกอ่ะลูกมึงก็ท้องเสีย มึงเอาไปให้เมียมึงแดกนะเมียมึงก็มีชู้ มึงรู้ป่ะ พอเงินมันเถื่อนไง มันเงินทุจริต มึงทำหน้าที่มึงสิ ถามว่ามึงเป็นตำรวจมึงไม่จับ มึงก็ไล่จับโดนเปิดบ่อนนะบ่อนไก่มึงก็ไปปิดเขา นะครับหวยใหญ่มึงก็ได้จับ ลอตเตอรี่มึงไม่จับ ไอ้ห่า พวกมึงนะตำรวจบอกไว้ก่อนนะเงินที่มึงรับไปจากไม่ชอบนะมึงไปให้ลูกเมียมึงอ่ะ เปล่าประโยชน์ ลูกมึงเป็นง่อย ลูกมึงเนี่ยท้องเสีย ลูกมึงติดโควิดเพราะเงินพวกนี้มันเงินเถื่อนไงไอ้ผู้ว่าเหมือนกันนะไอ้ผู้ว่าราชการเนี่ยมันรับเงินไม่ชอบพวกนี้เงินเปอร์เซ็นต์เงินพวกนี้ ติดโควิดหมดละ เพราะวันนี้ผมมาพูดเนี่ยผมไม่ได้เมานะผมบอกตรงผมคนพูดตรงมานะครับหน้าตาผมสดใสนะครับจริงไหมครับคือผมได้รับคำพูดจากไอ้ผู้ว่าคนหนึ่งมันท้าทายผม ไม่ได้กลัวนะครับพี่น้อง มันเป็นผู้ว่าเนี่ยมันต้องรับใช้เรานะ คือวัยวุฒิคุณเนี่ย ดูมากกว่าผมคุณวุฒิคุณเป็นผู้ว่าผมเป็นราษฎรผมเป็นเจ้านายคุณ และวันนี้คุณปล่อยปละละเลยให้มีการขายลอตเตอรี่ในพื้นที่จังหวัดของคุณเนี่ยคุณเหี้ย ส้นตีนมึงผู้ว่าส้นตีน มึงไร้ค่าราคาสำหรับกูเลยแต่กูบอกมึงแค่มึงกับกูเนี่ยแม่งคนละชั้น กูเป็นความดีเพื่อชาติบ้านเมืองแต่มึงรับใช้โจร พี่น้องครับวันนี้ผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามณีโชติวันนี้ตั้งใจที่จะดำเนินการ ในกรณีที่จะดำเนินการเลยครับรับสมัครทีมงานที่จะไปไล่ล่านะฮะคนขายลอตเตอรี่เกินราคาเราจะทำวันที่5โดยที่ทำเมืองศรีเกษเป็นเมืองแรกนะแล้วผมจะทำหนังสือเย็นเนี้ย พรุ่งนี้จะส่งหนังสือให้ผู้ว่าแล้วก็ให้ผู้การแล้วก็นายผู้กำกับการ ว่ามีการแพร่ระบาด ในการโรคติดต่อ นะหมาบ้าไอ้พวกลอตเตอรี่เกินราคาขายในเกลื่อนในเมืองศรีเกษ อยู่ในปตท.อยู่ในโฮมวันโฮมมาร์ทอยู่หน้าศาลากลางอยู่หน้าธนาคาร ทำไมมึงไม่จับมึงเป็นผู้ว่ามึงเป็นผู้การทำไมไม่จับ มึงเป็นผู้กำกับการมึงไม่จับกูจับมึง นะครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์วันนี้ผมมาพูดมาคุยเพื่อเกิดความเห็นต่างทางความคิดในการสร้างสรรค์ให้ชาติบ้านเมืองเดินหน้าไปได้เราอย่าทำความผิดเราอย่าไปส่งเสริมคนทำผิดเราอย่าไปเป็นเพื่อนของโจรอย่าไปรับใช้โจรเราต้องเป็นคนดี รักชาติบ้านเมืองเราจะเป็นราษฎรที่ดีอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญเราจะช่วยกันปกป้องชาติบ้านเมืองให้อยู่หน้าเดินหน้าไปได้ ผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์ในฐานะกฎหมายทนายความและในฐานะนักการเมืองผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
โอ้เจ้าดอกไม้ เจ้าดอกกัญชา มาจากภูผา มาจากสวรรค์ พืชสมุนไพร ใช้ผ่อนคลายได้ทุกวัน คนโบราณเขาใช้กัน สำคัญที่ต้านมะเร็ง คนไทยเรียกกุลีคนไทยเรียกกาลีมีอย่างดีข้างใน เนเธอร์แลนด์สูบได้มาเริกันทำยาขายเมืองไทยเป็นยาเสพติด สุดยอดสมุนไพร ให้อย่างที่มีราคา ก้านใบเราเอามา ใส่ต้มปลาใส่ต้มไก่ อยากจะปลูก2-3 ต้น ไว้หลังบ้านจะได้ไหม แก้กฎหมายเถอะครับนาย ปลูกใช้ในครัวเรือน คนไทยเรียกกุลีคนไทยเรียกกาลีของดีเพื่อเศรษฐกิจ แคนาดาเขาปลูกได้คนไทยปลูกแล้วผิดยาเสพติดต้องเผาทิ้งอเมริกาปลูกทำยาครับนายเจ้า ดอกกัญชา สมุนไพรล้ำค่า เจ้าดอกกัญชา สมุนไพรล้ำค่า อยากปลูกไว้ในสวน คนไทยเรียกกุลีคนไทยเรียกกะลีของดีอยู่ที่ดอก ปลูกขายแล้วส่งนอกให้เสรีเถิดครับโปรดอย่าจับกัญชา ราคาดีพี่น้องอยากปลูกขายเจ้า ดอกกัญชา สมุนไพรล้ำค่า เจ้าดอกกัญชา สมุนไพรล้ำค่า อยากปลูกไว้ในสวน เจ้า ดอกกัญชา สมุนไพรล้ำค่า เจ้าดอกกัญชา ยาของเทวดา มอบให้คนบนโลกนี้